สวัสดีค่ะ เมนูง่ายๆสไตล์หมายเลข5กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เราไม่ได้ทำอาหารนะคะ เราจะทำพิซซ่าแป้งบางกรอบกันค่ะ มาดูส่วนผสมกันก่อนเลย วันนี้เราใช้แป้งขนมปังค่ะ เรามียีสต์นะคะ เกลือ น้ำตาล น้ำมันมะกอก แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ มาเริ่มลงมือทำเลยค่ะ ทำแป้งเป็นหลุมนะคะ หลุมแรกใส่ยีสต์ลงไปค่ะ หลุมที่2ใส่เกลือลงไปค่ะ อย่าให้เกลือโดนยีสต์นะคะ แล้วก็คนแป้งให้เข้ากัน หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ แล้วก็นวดให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็เริ่มนวดแป้งให้เข้ากันไปเรื่อยๆนะคะ โดยเติมน้ำเปล่านะคะลงไป ให้พอเหมาะนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนเป็นก้อนกลมๆตามที่เห็นในภาพนะคะ แล้วก็นำใส่ถุงค่ะ เพื่อที่จะนำไปพักไว้ในตู้เย็น ก้อนเล็กใช้เวลา 15-20 นาทีค่ะ อันนี้เราพักไว้แล้วนะคะ 20 นาทีค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานำแป้งมาตัดเป็นชิ้นค่ะ วันนี้เราใช้ 3 แบบนะคะที่เราต้องการนะคะ ก็ตัดเป็น 3 ชิ้นเลยนะคะ ชิ้นแรกที่เราต้องการนะคะ เราอยากได้เป็นวงกลมนะคะ เล็กๆค่ะ ชิ้นที่2อยากได้เป็นรูปหัวใจ ชิ้นที่3ก็อยากได้เป็นแป้งพิซซ่าปกติค่ะ เริ่มจากชิ้นแรกนะคะ ก็รีดแป้งให้บางตามที่ต้องการค่ะ วันนี้เราใช้ปากถ้วยนะคะ เป็นแบบต้องการวงกลมนะคะ ก็ ตัดตามขอบเลยค่ะ แล้วก็ดึงขอบแป้งด้านนอกออกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือก็ไปทำแป้งรูปหัวใจค่ะ อันนี้ใช้มือทำปกติเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการแต่งหน้าค่ะ การแต่งหน้าก่อนโดยปกติแล้วนะคะ จะทาด้วยซอสมะเขือเทศก่อนนะคะ แต่ส่วนตัวไม่ชอบนะคะ ก็จะไม่ทา แต่การไม่ทาซอสมะเขือเทศจะทำให้แป้งแข็งเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าทาแป้งก็จะทำให้แป้งนุ่มขึ้นมานิดนึงค่ะ หน้าเราแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ เรามีอะไรก็แต่งไปตามที่เราต้องการเลยนะคะ วันนี้เรามีข้าวโพดค่ะ มีคาโบนาร่า หรือใครมีแฮมก็ได้นะคะ แล้วก็มีสับปะรดนะคะ มีปูอัดค่ะ แล้วก็ใบสีเขียวจะเป็นใบโหระพานะคะ ส่วนชีสจะเป็น2แบบนะคะ เป็นชีสแผ่นนะคะ แล้วก็ชีสที่หั่นเป็นฝอยๆเรียบร้อยนะคะ เริ่มจากชีสแผ่นนะคะ เป็นตัวแต่งหน้าอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเราก็โรย ชีสที่เราหั่นเป็นฝอยๆไว้นะคะ ถ้าใครคิดว่าชีสมีรสเค็มนะคะ อยากให้รสมันนุ่มขึ้นนะคะ ก็สามารถใส่น้ำตาลทรายเข้าไปได้นะคะ โดยใช้หยิบมือนะคะ โรยไปบนชีสของเรานะคะ ไม่ต้องโรยเยอะนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำตาลทรายโดนความร้อนก็จะละลายไปพร้อมกับชีสเลยค่ะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปอบค่ะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีนะคะ อบที่อุณหภูมิ 200 เตาอบขึ้นอยู่กับเตาอบแต่ละบ้านนะคะ อันนี้เตาอบเล็กค่ะ ต่อไปเราก็ไปแต่งหน้าพิซซ่าชิ้นที่ 3 ค่ะ ไม่ได้ทาซอสมะเขือเทศนะคะ ใช้ชีสแผ่นแต่งเป็นขอบค่ะ แล้วที่เหลือนะคะก็แต่งหน้าไปทั้งหมดเลยค่ะ มีสับปะรดนะคะ มีคาโบนาร่า มีปูอัดฝอยค่ะ แล้วก็ปูอัดตัดชิ้นนะคะ แล้วก็สับปะรดค่ะ ใบโหระพา รอบนี้เราจะโรยชีสหนานิดนึงนะคะ ก็มีหยิบน้ำตาลนะคะ โรยไปพร้อมกับชีสด้วยเลยนะคะ อยากให้ด้านบนมีรสชาติที่กลมกล่อมด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ที่เหลือก็รอแค่อบค่ะ ใช้เวลาอบอีก 15 นาทีค่ะ ถือว่าเป็นการทำแบบง่ายๆนะคะ หน้าตาอาจจะไม่สวยเหมือนมืออาชีพนะคะ แต่ก็ทำให้เราแก้ขัดทำกินเองได้นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตาม ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
มันตันไปหมดทุกทางแล้ว